สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูรถสามล้อไฟฟ้านะคะ รถสามล้อไฟฟ้านี้ประกอบในไทยนะคะ เจ้าของรถนะคะซื้อมาในราคา 25,000 บาทค่ะ รวมราคาส่งแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับพี่
อ่ะ อ่ะตรงไหนคะเปิดตรงไหน
นี่ครับหน้าจอ
อ๋อ
นี่ครับ
แล้วเราเปิดล่ะ
เปิดกุญแจพี่กุญแจข้างเลยพี่
กุญแจอยู่ด้านข้าง
ใช่ครับ
อ๋อล็อกคอหรือล็อกยังไง
ไม่มีล็อกคอนะพี่ไม่มี
อ๋อไม่มีล็อกคอแล้วความปลอดภัยอ่ะมีไหม
ปลอดภัยนี่มันเบรกค้างไว้ได้นี่เบรกนี่คือยังล็อกอยู่นะเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
นี่คือเบรกยังล็อกอยู่มันเลยกดไว้
อ๋อ
ถ้าเปิดนะถ้ากดนะเปิดละนี่คือดีต่อมาเปิดละเบรก
อ๋อ อ๋อโอเค
ครับ
อ่ะแล้วเกียร์ถอยยังไงจ๊ะเกียร์ถอย
นี่ถอยคือตรงนี้พี่
กดปุ่มอย่างเดียวเลยเหรออันไหนไหนไหน
อันนี้เกียร์หน้าเนาะเกียร์หน้า
เกียร์หน้า
เกียร์หน้านี่เกียร์ถอยกดทางนี้อันนี้คือเกียร์หนึ่งเกียร์สองเนี่ย
จ้ะเกียร์หน้าเกียร์ถอย ปัดซ้ายปัดขวาอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ ขับยากไหมอ่ะแล้วไฟต้องเปิดตลอดไหมหรือยังไง
ไฟมันมีนี่ไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับ
เอาไหนไหนไหน
เนี่ยมีแตรก็มีนี่แตรนะแตร
เอาไหนแตร อ๋อ
อันนี้ดับไฟเปิดไฟ
อ่าอ่า อ๋อไฟ
ครับ
นี้ตลอด แล้วซ้อนสองไม่ได้เนาะ
ครับ
ซ้อนสองไม่ได้
มันมีอีกแบบหนึ่งซ้อนสองแต่ก็
แต่แพงกว่านี้ใช่ไหมหรือยังไง
มันคือสำหรับคนที่ติดเตียง
อ๋อ
ติดเตียงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อแต่ก็ไปได้อะอ่ะลองสตาร์ทดูลองสตาร์ทดูอ่าอ่าอ่า
อะไรพี่ เลยบิดเลยบิด
ฮะ
เลยบิดแล้วครับ
อ่าอ่าอ่า ลองเป็นถอยให้ดูอะ
ความเร็วรถสูงสุดอยู่ที่ 50 ค่ะ การทรงตัวของรถใช้ได้ค่ะ แต่ว่าเวลาเลี้ยวต้องขับระวังนิดหนึ่งนะคะ อิ๋วลองขับดูแล้วนะคะ ขับสนุกแล้วก็ขับง่ายมากเลยนะคะ แต่เสียดายอย่างหนึ่งนะคะ รถคันนี้ไม่มีป้ายทะเบียนค่ะ บิดนะคะ แล้วก็ขับก็จะไปข้างหน้านะคะ ส่วนเกียร์ถอยนั้นเรากดปุ่มนะคะ มันก็จะถอยให้ค่ะ มันไม่พุ่งนะคะ คือเราไม่ มันไม่น่าตกใจอะค่ะ คือขับได้เลย นิ่มใช้ได้ค่ะ ถ้าถามว่าเหมาะกับผู้สูงวัยไหม อิ๋วว่าความปลอดภัยก็ดีระดับหนึ่งเลยนะคะ ใช้ง่ายด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดชมคลิปต่อไปค่ะ